ถ้าพูดถึงภาพที่รถโดยสารแท็กซี่หรือว่าตุกๆเนี่ยจะชอบเข้ามายื้อยุดฉุดกระเป๋าของนักเดินทางนะที่เดินทางมาถึงก็จะบอกว่าเป็นภาพที่ชินตาเลยทีเดียวนะคะในหลายสถานที่
ค่ะ อืม มันเป็นภาพในทางด้านลบนะเออ
ซึ่ง ใช่ค่ะก็คือหลายๆคนเห็นแต่ว่าที่อยุธยาเนี่ยเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าที่อยุธยาเองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญด้วยนะคะแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจมากทีเดียวให้กับนักเดินทางแต่ว่าทุกวันนี้ค่ะปัญหานี้เนี่ยหมดไปแล้ววิธีการจัดการของปัญหาของเขานะคะจะใช้วิธีไหนและเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับได้ว่าเป็นเมืองเก่าแก่ และมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ คือโบราณสถานทางประวัติศาสตร์จำนวนมาก ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ซึ่งสถานีรถไฟอยุธยาเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟขนาดใหญ่ ที่รองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน ทั้งมาแบบค้างคืน และเป็นจุดพักผ่อนระหว่างวัน ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อรอต่อขบวนรถไฟไปยังจังหวัดอื่นๆในช่วงเย็น รถโดยสารขนาดเล็กหรือตุ๊กๆกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันในการให้บริการนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของนักท่องเที่ยว แต่ที่ผ่านมาเกิดปัญหาเรื่องระบบการจัดการ ซึ่งส่งผลในด้านลบเรื่องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาโดยตลอด พันตำรวจโทมนชัยมลิพวง สารวัตรสถานีตำรวจรถไฟอยุธยาเปิดเผยว่าปัญหาผู้ประกอบการรถโดยสารขนาดเล็กหรือตุ๊กๆที่ไม่มีการจัดระเบียบเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเรื้อรังอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการก่อความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวการฉุดยื้อแย่งกระเป๋าเพื่อต้องการให้นักท่องเที่ยวมาใช้บริการตั้งแต่ลงจากขบวนรถไฟ การแต่งกายของคนขับที่ทำให้ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นผู้ประกอบการจริงหรือไม่ ซึ่งบางครั้งทำให้มีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาจนเกิดการขโมยกระเป๋าเดินทางของนักท่องเที่ยวทำให้มีการร้องเรียนผ่านโลกโซเชียล สถานทูตและกรมการท่องเที่ยวเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ในเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สถานีรถไฟอยุธยาเราเป็นสถานีใหญ่ พอผู้โดยสารลงมาอย่างฝรั่งมาเที่ยวหลายคนนะฮะ เขาก็จะมีกระเป๋าเยอะ พอเขาวางกระเป๋าลงข้างล่าง ข้างบนยังขนไม่ทันเสร็จ ไปแล้วกระเป๋าข้างล่างหายไปแล้ว โดยที่เราไม่ทราบแล้วว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งเสื้อสีฟ้าทั้ง มิจฉาชีพนะครับ ก็เลยไม่ทราบ เพราะว่ามันไม่มีการจัดระเบียบนะครับ
จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้ จึงเกิดการบูรณาการทำงานร่วมกันจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสารวัตรทหารบก สารวัตรตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่กรมการท่องเที่ยว นายสถานีรถไฟและผู้ประกอบการเข้ามาพูดคุย ถึงการแก้ปัญหาและกฎระเบียบข้อตกลง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบการแต่งกาย การกำหนดเขตแนวที่จะสามารถเข้ามารอรับผู้โดยสารได้ รวมถึงอัตราค่าโดยสารในการให้บริการแต่ละสถานที่ที่มีการระบุอัตราค่าบริการอย่างชัดเจนซึ่งการจัดระเบียบครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นถูกแก้ไข
เราจัดประชุมกันที่สถานีรถไฟอยุธยา โดยเชิญหัวหน้าวินนะครับ หัวหน้าวินจะมีที่นี่จะมีวินต่างชาติ แล้วก็วินคนไทย แล้วก็เชิญลูกทีมของเขาด้วย มากำหนดวางมาตรการกันว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะมีระเบียบนะครับ โดย ทางด้านทิศเหนือนะครับและด้านทิศใต้จะมีเขตกั้นห้ามเข้ามานะครับแล้วก็บริเวณห้องโถงก็จะมีเขตกั้น
และแม้ว่าปัญหาจะหมดไปแล้วแต่สถานีรถไฟและสถานีตำรวจรถไฟอยุธยายังมีการเดินตรวจสอบเมื่อมีรถไฟเทียบชานชาลาอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและจับกุมหากมีผู้ประกอบการฝ่าฝืนกฎโดยการนำร่องจัดระเบียบครั้งนี้จะกลายเป็นตัวอย่างให้กับการจัดระเบียบสถานีรถไฟของจังหวัดอื่นต่อไป